มีผู้ถามว่าเวลานั่งสมาธิเนี่ย มีความรู้สึกนิ่งๆว่างๆเฉยๆอยู่ มีความรู้สึกตัวว่า ยังรู้ว่า นั่งอยู่ เวลาเนี่ย หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเหมือนสิบนาที อย่างนี้เรียกว่าอะไร ยังรู้ตัวว่ายังยังนั่งอยู่ อันนี้ถ้า ถ้าเรายังมีความรู้ตัวแสดงว่าเรามีสติ พระเจ้าฮะถ้าจะเป็นสติปัฏฐานก็คือ เมื่อจิตเป็นฌานก็รู้ชัดว่าจิตเป็นฌาน จะเป็นรูปฌานหรืออรูปฌานก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นรูปฌานเนี่ยก็ เราจะเริญดูลมหายใจนะสติอยู่กับลมอย่างจึงเข้าถึงรูปฌานเป็นปฐมฌาน นะรู้ลมหายใจเข้าออก โดยจิตไม่วอกแวกออกไปนอกเลยทรงอารมณ์อย่างนั้นจนกระทั่งละเอียดเข้า จนวางวิตกวิจารได้ มีการพินิจพิจารณาอยู่กับลมหายใจจนกระทั่ง นานเข้าจนกระทั่งละวิตกวิจารเหลือปิติสุขเอกคตาเนี่ยเป็นฌานสองละปิติเหลือสุขเอกตาเป็นฌานสามละสุขเหลืออุเบกขาอุเบกขาเอกคตา นะ จิตเนี่ย อุเบกขากับเอกคตาจิตเนี่ยเป็นฌานสี่ อันนี้ก็ยังรู้ว่านั่ง ยังไม่ได้ละรูป แล้วพอพอทำไปให้ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆปรากฏว่ามันละละรูป มีพื้นฐานอุเบกขาเอคคตาจิต ซึ่งเป็นระดับฌานสี่อยู่ ดูจนกระทั่งมันว่างไปเป็นเป็นอรูปฌานเป็นอากาสานัญจายตนะ ก็เหมือนกับที่เขาเรียกว่าเอาอากาศ ความว่างเวิ้งว่างเหมือนอากาศนี่เป็นอารมณ์มันก็เริ่มเข้าสู่ความว่างแล้ว จิตว่างจิตว่างจิตดิ่งจิตนิ่งจิตเฉย จิตนิ่งจิตเฉยจิตว่าง ว่างจาก สภาวะของรูปแล้วมาเป็นอรูปแล้ว อรูปฌาน ถ้าบอกว่ามีความเวิ้งว่างเหมือนกับอากาศเนี่ยเป็นอารมณ์ พอเอาสติ สติอยู่ไหนจะอยู่นั่นสติอยู่กับที่ความว่าง ตัวผู้รู้ก็อยู่กับความว่างก็เป็น วิญญาณัญจายตนะเข้าถึงจิตว่าง แล้วเข้าไปเรื่อยๆดูจนกระทั่ง วิญญาณัญจายตนะอากินน้อยหนึ่งก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีไม่มีเนี่ยมันสะอาดมันว่าง จนกระทั่งเป็นสัญญาก็ไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาก็ไม่ใช่เข้าไปสู่ระดับ เนวสัญญานาสัญญาเพราะนั้นจิตนิ่งจิตว่างจิตเฉย ถ้ายังรู้ ว่าเรายังนั่งสมาธิอยู่รู้ในส่วนของกาย ก็น่าจะอยู่ในระดับ ระดับฌานสี่ ซึ่งเป็นรูปฌาน ถ้าละเอียดเข้าไปไอ้อย่างนี้ก็ไอ้การที่ว่าอธิบายหรือว่า เล่าให้ฟังเนี่ยก็ ถ้าเราไปฟันธงโดยตรงเนี่ยมันก็จะ อาจจะมีการผิดพลาดได้แต่ก็เป็นอันว่าอยู่ในระดับที่เรียกเข้า อยู่ในการเข้าถึงฌานแล้วกันจะเป็นรูปฌานอรูปฌานก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็เรียกสมาบัติ แล้วก็สามารถทรงดูแล้วก็นั่งไปจิตใจเนี่ยมันนั่งไปเนี่ย ชั่วโมงเนี่ยเหมือนเหมือนสิบนาทีเหมือนเหมือนเหมือนแป๊บเดียว คำว่านัตถิสันติปรังสุขขังอือสุขอื่นเหนือความสงบไม่มี แล้วก็ไปเพลิดเพลินแล้วก็ไปยึดติดเราก็ไป นะครับ ติดอยู่ในความสงบความว่าง ความเฉย ผู้เพ่งสันติพึงละอามิตรในโลกเสียละจากกามเสีย นะเป็นนิรามิตสุขสุขที่ไม่มีอามิตร นะสุขจาก รูปภพอรูปภพ นะ นะผ่านมาจากรูปเสียงกลิ่นรสมาเป็นความสงบ นะก็เรียกว่าสุขอื่นเหนือความสงบไม่มีแค่นี้ถ้าไปนิพพานถ้าเจริญสติสัมปชัญญะสติปัฏฐานสี่แล้วก็ละไอ้พวกนี้ไปอีก จนกระทั่งไปถึงนิพพาน เป็นนิรามิสุขที่เหนือนิรามิสุข ฌานเรียกว่ามีความสุขแล้วนิพพานนี่ยิ่งกว่านิพพานังปรมังสุขขัง